เรื่องราวที่จะพูดต่อไปจากนี้มันเป็นกระแสที่กลับมา fever อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ซีรีส์เรื่องดังนะคุณผู้ชม Love Sick ย้อนกลับไปเมื่อเกือบเป็น 10 ปีแล้วนะคุณผู้ชมค่ะกับซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยที่เคยโด่งดังมากๆแจ้งเกิดนะฮะตัวนักแสดงก็คือปุณโน่นะฮะนั่นคือน้องไว้กับน้องกัปตันนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะในซีรีส์เรื่อง Love Sick เป็นซีรีส์กางเกงสีน้ำเงินกางเกงขาสั้นนั่นคือเด็กมัธยมนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะเรียกว่าเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกๆของประเทศไทยเลยก็ว่าได้แต่ครั้งนี้ค่ะปี 2024 เป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งและเป็นการกลับมาเจิดจรัสอย่างมากค่ะในวงการซีรีส์วายค่ะคุณผู้ชมค่ะกับซีรีส์เรื่อง Love Sick นะฮะแต่ว่าเพิ่มมาก็คือเป็นปี 2024 นั่นเองหรือว่าปีนี้เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะน้องปุณกับน้องโน่เนี่ยนะฮะรับบทโดยนี่เลยค่ะน้องแอลม่อนและน้องโปรเกรสนะคะซึ่งคู่นี้ค่ะคุณผู้ชมคะไม่ธรรมดาหลังจากที่ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย ตั้งแต่เปิดกล้องเลยตั้งแต่การถูกวางตัวนักแสดงก่อนกระแสก็มาแล้วหลังจากนั้นค่ะเรื่องของการถ่ายทำนะฮะเขาก็ซุ่มถ่ายทำมาสักพักหนึ่งกระแสดีมากๆนะฮะการวางตัวนักแสดงแต่ละคนเนี่ยใครจะมารับบทบาทไหนบ้างนะฮะโอ้โหก็ต้องบอกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าถูกจับจ้องถูกจับตามองมาโดยตลอดบางคอมเมนต์ก็บอกว่าโอ้ยเหมาะสมมากเลยหนูรอมากๆการที่ปุณโน่กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งในซีรีส์วายที่โด่งดังเนี่ยนะโอ้โห หนูรอมานานมากคิดว่าชีวิตนี้จะไม่ได้ดูแล้วนะฮะหรือบางคนบอกว่ามันไม่เหมาะสมเลยกับบทบาทปุณและโน่นะฮะให้น้องสองคนนี้เนี่ยให้น้อง ในส่วนของน้องแอลม่อนนะฮะแล้วก็น้องโปรเกรสเนี่ยมาเล่นดูไม่เหมาะสมดูไม่อินนะฮะอ้าวบางคอมเมนต์ก็บอกว่าดีดีดีอยากดูต่อให้ใครเล่นก็ดูทั้งหมดนะฮะบางคอมเมนต์บอกว่า ก็ต้องรอนะฮะรอซีรีส์ on air เมื่อไหร่เนี่ยแล้วค่อยออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันอ่ะแต่ละคนก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปค่ะคุณผู้ชมครับแต่โดยรวมแล้วนะฮะหลังจากที่ซีรีส์เรื่องนี้ออกอากาศไป กระแส ในโซเชียลนี่เป็นการสะท้อนกลับมาให้เห็นได้ชัดเจนว่าโอ้โห ยอดใน X หรือว่าใน Twitter เนี่ยนะฮะทะยานขึ้นอันดับหนึ่งในทันทีมีคนโพสต์นะฮะ #LoveSick เนี่ยในเวลารวดเร็วและเป็นจำนวนมากเลยรวมไปถึงค่ะที่เราได้เห็นชัดอีกอย่างหนึ่งคือการสะท้อนเรตติ้งนี่คือแอปพลิเคชันที่เขาออกอากาศหรือเขาฉายนะฮะนอกจากฉายทางช่องแล้วเนี่ยก็ยังฉายในแอปพลิเคชันด้วย iQIYI ค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นหนึ่งแอปพลิเคชันนะฮะที่ Love Sick 2024 เนี่ยเขาออกอากาศและขึ้นอันดับหนึ่งเลยนะในการออกอากาศใน EP แรก EP 2 นะฮะและอย่างที่บอกว่าติด 10x Worldwide ระดับโลกด้วยนี่ถือว่าเป็นการสะท้อนให้เห็นเลยค่ะว่ากระแสการตอบรับดี มากๆนะฮะการแสดงของน้องทั้งสองคนเป็นอย่างไรบ้างเรามาคอมเมนต์กันตรงนี้ดีกว่าว่าน้องที่รับบทเป็นปุณน้องที่รับบทเป็นโน่เนี่ยนะฮะเข้าถึงในตัวอารมณ์ได้หรือเปล่านะฮะเพราะเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ย Love Sick มันค่อนข้างเข้มข้นมากเข้มข้นไปด้านไหนเข้มข้นไปเรื่องของความสัมพันธ์แบบเพื่อนในสมัยมัธยมคุณผู้ชมมีความรู้สึกหรือมีความสงสัยในเรื่องความรัก เรื่องเพศเรื่องการใช้ชีวิตในวัยมัธยมหรือว่าวัยหัวเลี้ยวหัวต่อบ้างไหมนะฮะนี่แหละก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมค่ะที่เราได้เห็นอีกหนึ่งมุมมองของเด็กมัธยมนะฮะเพราะว่าเรื่องราวความรักมันออกแบบไม่ได้อยู่แล้วค่ะและความเข้มข้นนะฮะเมื่อปุณเนี่ยนั่นคือรับบทโดยน้องแอลม่อนนะฮะภูมิสุวรรณนะฮะหนุ่มคนนี้ค่ะก็เรียกว่าเป็นการแจ้งเกิด จากซีรีส์เรื่องนี้เลยก็ว่าได้ปุณกับโน่เนี่ยนะฮะเขาเกิดเรื่องราวขึ้นก็คือเผลอจูบกันนะฮะซึ่งโน่เนี่ยรับบทโดยน้องโปรเกรสภาสวิทย์นะฮะซึ่งปุณเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โห ก็จริงๆแล้วเนี่ยทั้งคู่เนี่ยนะกว่าจะเจอกันหรือกว่าจะโคจรมาเจอกันก็ไม่ได้ง่ายเลยนะคะเรื่องราวเนี่ยเขาบอกว่าปุณก็แทบจะหายไปจากชีวิตโน่เลยจนทำให้โน่เนี่ยไม่เข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นแม้ว่าโน่เนี่ยจะพยายามเข้าไปพูดคุยกับปุณหลายครั้งนะฮะเรื่องราวมันก็เกิดขึ้น เรื่องราวที่เข้าใจและไม่เข้าใจกัน Love Sick 2024 นะฮะเป็นซีรีส์วายกางเกงสีน้ำเงินขาสั้นเนี่ยแหละค่ะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวเด็กในวัยมัธยมปลายนะฮะโรงเรียนชายล้วนนั่นเองค่ะแล้วก็บอกเลยนะฮะคุณผู้ชมค่ะว่าสองคนนี้นะฮะน้องแอลม่อนและน้องโปรเกรสเนี่ยก็ตีบทแตกถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีโดยเฉพาะซีนดราม่านะฮะรวมไปถึงซีน NC เนี่ยก็ถือว่าทั้งคู่ก็ทำได้ดีและสอบผ่านมากๆเอาฝากติดตามด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะซีรีส์เรื่องนี้น่าดูมากๆนะฮะนั่นคือ Love Sick 2024 นั่นเองคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรชอบไหมในตัวนักแสดงนะฮะที่รับบทเป็นปุณกับโน่เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมยังสามารถคอมเมนต์มาบอกเราได้นะฮะหรือว่าเป็นกำลังใจให้กับน้องๆค่ะถือว่าเรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะฮะพิสูจน์ฝีมือของน้องแอลม่อนและน้องโปรเกรส Love Sick 2024 ค่ะ